สวัสดีค่ะ ที่เห็นนี่คือมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเนี่ยเวลาที่แบบเราซื้อมาจากตลาดอะแล้วเรา เก็บไว้แล้วก็ยังไม่ได้เอามาทำอาหารอะพอเก็บไว้นานๆอะบางครั้งมันก็จะมีหน่องอกออกมาแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบเหมือนหน่องอกออกมาแบบนี้ เราอะไม่ต้องทิ้งไปนะคะ เราก็ปาดในส่วนที่มันยังดีอยู่เอาไปทำอาหารได้ แล้วส่วนที่มีหน่องอกออกมาแบบนี้เราก็เอาไปปลูกค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเอามันฝรั่งตรงเนี้ยไปปลูกลงกระถางกันค่ะ
ให้เห็นกันชัดๆนะคะ มันฝรั่งที่ซื้อมาจากตลาดนี่เลยค่ะ แต่ว่าตั้งไว้หลายวัน มันก็เลยงอกหน่อออกมาแบบนี้ค่ะ เราเตรียมดินใส่กระถาง ไม่ต้องใส่ให้เต็มกระถางนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ เดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งส่วนนี้ลงไปในกระถางนะคะ เราขุดดินให้เป็นหลุมหน่อยนึงค่ะ จากนั้นก็นำมันฝรั่งลงไปได้เลย กลบดินปิดมันฝรั่งไว้ แล้วรอการเจริญเติบโตของมันฝรั่งนะคะ เป็นวิธีการปลูกมันฝรั่งง่ายๆ จากมันฝรั่งที่เราซื้อมาจากตลาดนี่เองค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ